เอาเย่ เอาเรื่องป้องไปรักกี้รอยอนะครับผมนะจิมาซุ่มแล้วสูตรบักฮาพี่พอบเนี่ยคำว่าส่งมันคืองามแต่ไรไอ้ส่งงามมั้งนะงามสำไรส่งนะว้าวมันหัดดากดิว่ะเกือบว่นว่าหมวกกับบ่บันไดดอกอ้าวสุดบักนี่สวยบ่บันไดดอกเอาคือเก่านะ บัตรข่อยมีอยู่ที่ 1,300 กับอีก3ใบครับไดมอนด์รอยอที่พี่แลกมาตั้งแต่8ปีที่แล้ว กดไลค์ด้วยพี่น้องซุ้มเจ้าซุ้มจักใบครับผมซุ้มจักใบได้คอมเมนต์มาบอกข่อยเด้อ ของข่อยอาจจะ3ใบอาจจะได้เลย3ใบนะครับเอาบทยกเอียงมากแม่กดมาเลยสวย1 2 3ขอสูตรเนี่ย <laughs> พี่ชอบพูดภาษาอีสานดีปกติพี่ก็ พูดฝรั่งเศสนะแม่น พอดีมันอยู่อีสานโดนเติบเลย เอามีสูตรบ้างขอสูตรนะแบบสูตรเท่ๆนะว่าได้ใส่สูตรโดนแล้ววะ ว่าได้ใส่สูตรโดนแล้วนะมันมีสูตรบ่อยากเทสแคนรอเติบนึงครับ ได้แล้วจ้าสูตรนี่วันบ่ สวยเลขลักกี้ผมเริ่มจากศูนย์นะ สวย กด10เทื่อวันนี้กด10เทื่อไม่ค่อยมีสูตรอะพักหลังแม่งสูตรใส่ไม่ค่อยได้ผลไหม10 10 10พอเอา10 10 10นะ10 10 10เมียมึงเอ้ยบ่ได้ บ่ได้วะป้าสัปดาห์นี้หมุนไป74เถื่อแม่งเกลือซุปเจ้าเบิดเท่าไหร่ เลื่อนลงสุด4 3 2ก็นะเอา4 3 2 1 2 3 4 4 4จอด แล้วก็3 1 2 3แล้วก็3แล้วนะจอดจอด2แล้วเนี่ย1 2เลี้ยวซาดข่อยว่าแม่งสุดแท้ๆวะก็เกินไปนะเจ้าว่านะแม่งสิสุดส่วนเลยบอกว่า เกิน83แล้วเจ้าวะมึงก็บักอย่างว่ามึงเหยียบขี้หมาที่คือก้มดูเด้
เหลือ555
แม่งเกินแม่งสุดกับบ่เป็นว่าอย่างงามเบื่อขนาดนั้นเจ้าก็ได้ก็บ่ได้ข่อยออกเร็วๆเนี่ย เกลือพูดว่าเกลือยังฮะอุ้ยเกลือนะเจ้าปาก มึงเหยียบมึงเอาสีไปเลย <coughs> ออกก็ออกเลยบักปอบไง สวย1 2 3 4เนี่ยออกไปก่อออกไปว่าได้ออกไป สวยหา สวยลอยแล้วถูดอ่ะนะปาดลอยแล้ว เกินไปวะเกินไปวะลอยแล้วนะ โอ้ยสลัดสลัดฟรอดแกแฮ
สู้ต่อไปอย่าพึ่งท้อ555
สู่ตัวเป้วะนะหาขวดดัก แม่นบ่ล่ะ100 <laughs> เจ้าว่ามันสีสุดบ่ โอ้ยบัตรอันนี้ข่อยบักแล้ววะ1 12 13 50เทียบ่เด้อ เหยียบขี่ม้าอ๋อเนี่ยถ้าได้เบิกก้มซองมึงเกือบเจ้าของมาเลย แน่ๆเอาแล้วซองเอ้าเหยียบขี่ม้าข้างไหนวะมันวะนะ <coughs> สวยขัดข่อยได้มากกูเด้อ สวยอุสวาแม่มึงเอ้ยบักบอบเพียงไหนมึงมาได้ห้าขั้ว ใช่ละ สวย บอไซดอกแน่ รางวัลพิเศษสัปดาห์นี้หมุนไป134เที่ยว โอ้ยบักฮามึงไอ้103ซุ่มเจ้าเบิร์ดท่อไหนซุ่มเจ้าซุ่มปะนั่นกูบ่หนาซุ่มเลยปะ134ไปดอกกดไล่มานะครับผม ใครอยู่134แต่เกียบแล้วนะเกียบแล้วนะ134ไปดอกสุดกะโอ้นั่นแหละ ห้าขวนี่วะ สวยโอ้ยหมดว้าวเลย จะสีงามบ่งามนะสูประมาณนี้แหละครับผมนะ134ใบกดไล่นะ ห้าขวมึง ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ